ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยรอบปกติ และ วี ไอ พี ของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ เก้า กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยปกติและ วี ไอ พี วันนี้วิ่งรูดเจ็ด เจาะเจ็ดห้า เจ็ดสี่ และเจ็ดแปด เม็ดเดียวเจ็ดสอง ชุดสามตัว สองเจ็ดเก้า สี่เจ็ดแปด และห้าเจ็ดศูนย์
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ